ต้นพุทราจ้ะเพื่อนๆ ต้นเล็ก ต้นเล็กนิดเดียวเดี๋ยวนี้ ออกลูกเต็มเลย เห็นไหมคะ ปลูกอยู่ในกระถาง ต้นเล็กค่ะ ไม่ต้นใหญ่ แต่ดูออกดอกออกลูกเต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นลูกไหมคะ ลูกใหญ่ก็มีนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ดูสิ ออกลูกเต็มเลยอ่ะ ต้นนิดเดียวเองอ่ะ น่าปลูกมากเลยค่ะ ดูสิ เนี่ยออกดอกเต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะ พุทราค่ะ ต้นเล็กแต่ ออกดอกออกลูกเต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะ น่าปลูกไว้ที่บ้านสักต้นเนาะ ดูสิ เห็นไหมคะ ดกดีจังเลยค่ะ เห็นไหม เห็นไหมคะ มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่เลยค่ะ เนี่ย อันนี้ลูกใหญ่ลูกเบ้อเร่อเลย นี่ลูกเล็กเต็มเลย เห็นไหมคะ ข้างล่างก็มีดูสิเนี่ย ดกมากเลยค่ะ ดูสิ เพื่อนๆมองเห็นไหมคะ ดกมากเลยค่ะ ดูสิคะ น่าปลูกมากเลย ลูก ดกออกดอกเต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะ ออกทุกกิ่งทุกช่อเลยค่ะ เห็นไหมคะ น่าปลูกมาก ดกมากเลยค่ะ เห็นแล้วชอบมากเลย ชอบมากๆ ต้นนิดเดียวเอง เห็นไหมคะ มองเห็นต้นไหม ต้นนิดเดียวเองค่ะ ต้นไม่ใหญ่ ปลูกในกระถาง เห็นไหมคะ น่าสนใจไหมคะ ปลูกไว้ที่บ้านสักต้นเนาะ ดูตามกิ่ง <laughs> ย่าอรชอบมากเลย ดู จะมองตามกิ่งตามไปเรื่อยๆ มีแต่ลูกดกเต็มไปหมดเลย เป็นอะไรที่ชอบมาก เอามาฝากเพื่อนๆได้ดูจ้ะ